จ้า
ครับสวัสดีครับ หนาว
หนาวมากเลยเนาะเนี่ยวันสองวันเนี่ย
สิบหกองศา
อืม
สิบหกองศา
ดูแลสุขภาพร่างกายเหมือนกันหนาวเย็นวันเนี้ยวันสองวันเนี้ยเหมือนลมแรง อืม
อืมเมื่อวานก็โอ้โหทั้งทั้งหนาวทั้งลม
จ้ะวันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอคะ
วันนี้ หยุดเดี๋ยว
คลิปนี้เรา
จะดูก่อนจะดูอะไรให้ดีเดี๋ยว
จะปล่อยชุดไหน
เอาสิบหกชุดก่อนแล้ว
ชุดเลขมีที่มา สิบหกชุดใช่ไหมบนล่าง
ใช่ใช่สิบหกชุด
จ้ะ
เน้นบนกันล่างไว้
จ้ะ
ที่เหมือนงวดที่ผ่านมาที่ให้หกกับแปดเน้นหกนั่นแหละ
จ้ะ
ครับงวดนี้เลขเด่น สามกับเจ็ดเน้นเจ็ดนะครับ
จ้ะ
อ่าชุดสองตัวมีสามสองสามสี่สามหกสามแปด
สาม สามสองสามสี่สามหกสามแปด
สี่ห้าไอ้สี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้า
สี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้า
หกสามหกห้าหกเจ็ดหกเก้า
หกสามหกห้าหกเจ็ดหกเก้า
เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปด
เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปด
เลขไม่ไม่มาสิบหน่วยให้ไปหรือยัง
ยังจ้ะ
โอเคงั้นเอาไม่มาสิบหน่วยนะครับไม่มาสิบหน่วยบนห้ากับหก
จ้ะ ห้ากับหกไม่มาสิบหน่วยบนอันนี้ชุดบนนะห้ากับหกไม่มาสิบหน่วยบนจ้ะ
ครับผมแล้วก็ให้ เอฟ ซี เน้นเลยนะเจ็ดตัวเนี้ยจะไปเข้าคู่กับอะไรก็ได้ถ้าไม่ชอบในชุดนี้แต่ชุดนี้น่าจะเข้านะงวดนี้เพราะมันผิดไปสองงวดแล้วมั้งเนี่ย
อืม แต่เลขวิ่งเข้าเนาะ
เข้าเลขวิ่งเข้า
จ้ะมันก็ชนกับสูตรมหาล็อกนะ
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะบอกว่าเลขเจ็ดเนี่ยมันมาหลักไหน
อืม มัน
ครับ
มันชนกับเอ่อ ที่เราลงคลิปเอ่อเลขล็อกมหารวยอ่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมมันชนกันนะ
นั่นแหละนั่น
ชนกันหลายคู่เหมือนกัน
เดี๋ยวโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายจะบอกว่าเลขเจ็ดมันอยู่หลักไหน
จ้ะ
ให้อดใจรอนิดนึงใครใจร้อนก็โทรมาถามได้
จ้ะค่ะอันนี้คือชุด
ส่วนนี้ก็
เลขมีที่มาบนล่าง
อืม อืมเลขมีที่มาสิบหกชุดวันนี้จะสรุป ให้ครบเลยโค้งสุดท้ายจะสรุป
อืม
สรุปเป็นแบบว่า มาครบบนนี่แหละนะ
จ้ะ
ครบบนแล้วก็วางไว้ให้หนึ่งชุดแล้วก็ชุดสามตัวจับในครบบนนี่แหละหกชุด
จ้ะ
ไม่พบไม่สามเป็นเจอกันแน่บอกงี้
อืม อืมจ้ะประมาณนี้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวโค้งคลิปหน้าคลิปหน้าเอามาครบบน
จ้ะ
เจ็ดตัวแล้วก็ชุดสองตัวไปหกชุด
จ้ะ
ย่อลงมาอีกหน่อยย่อลงมาอีกหน่อย
อืมคือตัดให้มันน้อยหางอีกหน่อย
ครับ แล้วไปโค้งสุดท้ายค่อยเหลือหางเดียว
จ้ะ จ้ะค่ะแต่เลขไม่มาอ่าบนเนี่ยสิบหน่วยนะห้ากับหกตัดออกได้เนี่ยมันมีอันไหนที่ติดห้าหกเนาะ เลขห้าเลขหกอย่างเงี้ย
ครับผม
สามารถตัดออกได้
เลขห้าเลขหกตัดออกได้ แล้วก็เลขแต้มผมให้ไปยัง
ให้มาแล้วนะงวดเมื่อกี้เนี่ยเอ่อคลิปเมื่อก่อนน่ะอืม
โอเค อ่าก็เอาห้ากับหกไปตัดแล้วก็เอาเลขแต้มมาดึงก็เหลือน้อยตัวแล้ว
จ้ะประมาณนั้น ก็
ครับผม
นั่นแหละใครชอบเลขมีที่มาชุดเต็มก็ดูได้แตกบนล่างก็มีนะ เพราะมันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะก็มีเข้ามีหลุดก็พิจารณาเอาแล้วกันเป็นแค่แนวทาง
ครับผมครับ ครับส่วนมากจะเน้นบนนะชุดเนี้ยถ้ามันเข้าล่างก็ถือว่าฟุกอะ
อืม จ้ะคือเป็นเป็นชุดบนแต่กันล่างไว้นิดหน่อยถ้าใครชอบล่างก็ติดไว้ได้ใช่ไหม
ครับครับถ้าใครจะเอาลงทั้งบนทั้งล่างก็แล้วแต่ศรัทธาไม่ว่ากัน
อืม จ้ะแต่เป็นเป็นชุดบนเนาะ
ครับเป็นเป็นชุดบนเล็กให้มันเป็นชุดบน
จ้ะก็นี่เอาตัวดับไปตัดก็ได้นี่ห้ากับหกนี่ก็น้อยหางลงนะตัวไหนติดหกตัวไหนติดห้า จ้ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะค่ะเอายังไงก็ให้ปังๆแล้วกันงวดนี้เนาะรวยๆเฮงๆ
ต้องปัง ครับต้องปังต้องปังครับผมครับ
ค่ะ หน้า จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
โอเคครับครับสวัสดี
ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะเป็นเลขมีที่มาเด้อค่ะเลขมีที่มาทั้งเซียนปากช่องเพิ่นให้มาจ้ะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า ชุดเลขมีที่มาชุดนี้เน้นบนกันล่างเด้อพี่น้องจ้าถ้าผู้ใด ว่ามันหลายหางก็ตัดเล่นก็ได้จ้ะหรือจะเล่นเฉพาะบน แล้วก็เอาเลขดับเพิ่นตัดออกก็ถือว่าน้อยหางจ้ะ แต่เลขวิ่งเพิ่นก็แม่นเด้อค่ะเลขมีที่มานี่เลขวิ่งเขาคงงวดจ้ะแต่เลขจับคู่หลุดมาสองงวดติดแล้วจ้ะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะวิ่งบนเน้นเนาะค่ะเด่นเด้อค่ะ เด่นบนกันล่างสามกับเจ็ดจ้ะ สามสองสามสี่สามหกสามแปด สี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้าหกสามหกห้าหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปด จ้ะ เลขที่ไม่มาบนสิบหน่วยบ่มาบนสิบหน่วยแต่หลักร้อยไปได้ค่ะมีหากับหกเด้อจ้ะ สงสัยโทรหาเพิ่นตามเบอร์โทรละศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกหนึ่งเก้าเซียนปากช่องจ้ะ ก็ให้ตัดออกก็ได้พี่น้องจ๋า สมมุติเพิ่นบอกว่าหากับหกบ่มาหลักอ่าสิบกับหน่วยแม่นบ่ชุดไหนที่ติดหกติดห้าตัดออกก็จะเหลือน้อยห่าง เจ็ดหกจังสี่ตัดออกได้หกหาจังสี่ตัดออกได้ จ้ะ เดี๋ยวเสเบิ่งงวดวังหัน งวดวังหันกับเขาแต่เลขวิ่งค่ะเขาไปที่หกเนาะเพิ่นให้มาหกกับแปดจ้ะนี่งวดวังหัน เขาไปที่เลขวิ่งออกหนึ่งหกกับศูนย์หกก็คือวิ่งแตกบนล่าง จ้ะ ก็ถือว่าเลขเลขดับเพิ่นกระดับอยู่เด้อค่ะสี่กับแปดบ่มากับบ่มาอีหลีพี่น้องจ้า เอาประมาณนี้จ้ะสำหรับเลขมีที่มาชุดบนกันล่าง เน้นบนกันล่าง จ้ะสถิติงวดว่างหันกันนี่ ให้เบิ่งพร้อม เปรียบเทียบย้ำเด้อเป็นแค่แนวทางค่ะ สูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเนาะทั้งเซียนเพิ่นก็อยากให้โชคให้มานค่ะ การเฮ็ดสูตรบ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องอดตลับขับตานอนซัวสิได้แต่ละสูตร จ้ะ เอาตามนี้จ้า บ่หลายดอกพี่น้องหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกได้เลยจ้ะ รอเด้อค่ะ เลขดับบนรางสาวนากะยังรออยู่ค่ะเพิ่นพี่จันกะ ยังบ่ได้ลงค่ะ เลขพี่จันชุดบนดับบนนี่ดับอยู่เด้อค่ะ วัดว่าหันกระดับอยู่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นเอาคลิปนี้รวยๆปังๆ สู่โขสู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปละจ้ะสวัสดีจ้า